ใครปรับเป็นบ้างวะ
วันนี้ก็เป็นการประชุมครม.อีกครั้งหนึ่งนะครับที่มีหลายเรื่องด้วยกัน ที่เป็นเรื่องของก้าวหน้านะเรื่องที่มันเป็นประโยชน์ต่อประชาชนต่อประเทศไทยต่อสังคม ในการทำงานในการบริหารราชการแผ่นดินของรัฐบาลนะครับ หลายเรื่องที่เป็นปัญหาอยู่ เพราะฉะนั้นปัญหาอะไรที่มันไม่เกี่ยวข้องกันก็ลดลงไปสักบ้างนะก็ผมก็ขอเราแค่นั้นนะ มีปัญหาอะไรเหรอ เมื่อวานเรื่องการเตรียมการเรื่องของรัสเซียยูเครนก็มีการประชุมแล้ว เตรียมมาตรการรองรับผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นวันนี้สิ่งที่ควรจะพูดคุยกันก็คือเรื่องทำยังไงให้ สงครามหรือความแรงนั้นมันยุติลงให้ได้ไม่งั้นก็มีผลกระทบทั้งโลกกันแหละนะหลายมิติด้วยกันนะเราก็ต้องเดินหน้า อย่างระมัดระวังใช้กลไกการต่างประเทศกลไกของอาเซียนต่างๆดำเนินการนะครับ
ท่านคะแต่ท่าทีของบางประเทศอยากให้ไทยแสดงจุดยืนกับรัฐ
ก็ผมพูดแล้วไงเป็นเรื่องของอาเซียน นะเป็นเรื่องของอาเซียนเข้าใจไหมเป็นเรื่องของภูมิภาค เพราะฉะนั้นเราก็ต้องรักษาสมดุลตรงนี้ไว้ให้ได้เท่านั้นเองนะสิ่งสำคัญที่สุดคือเป็นห่วงบรรยายในชีวิตของคน ทุกประเทศนั่นแหละให้ปลอดภัยวันนี้สิ่งสำคัญที่สุดคือทำยังไงให้คนไทยนั้นปลอดภัย นะแล้วทำไงสนับสนุนในเรื่องกระบวนการสันติภาพให้มันจบสิ้นให้ได้โดยเร็วนะมันไม่มีอะไรดีใครทั้งนั้นนะ
ท่านคะถ้าเกิดสถานการณ์มันเลวร้ายคือยืดเยื้อต่อไปเนี่ยค่ะผลกระทบที่เราจะต้องรับมือสิ่งแรกนี่คืออะไรคะท่าน
ก็เศรษฐกิจไง เศรษฐกิจการค้าการลงทุนต่างที่มี หลายอย่างที่มีในห่วงโซ่เดียวกันนะเราก็ ไปเตรียมมาตรการนี้ไปแล้วเมื่อวานก็ผมเรียกประชุมท่านรองรัฐมนตรีโดยเร่งด่วนนะเพื่อให้ไปเตรียมมาตรการเหล่านี้ตาม วิกฤตการณ์ สมมติฐาน ที่วางไว้3ระดับด้วยกันวันนี้อยู่ในขั้นที่1นะ ขั้นที่2ขั้นที่3ก็ต้องเตรียมมาตรการไว้ทุกอันนะทุกกระทรวงที่เกี่ยวข้องนะครับ
ท่านคะท่านจุรินทร์มีการรายงานเรื่องไข่แพงไหมคะ
ก็รายงานแล้วเมื่อกี้นี้มันก็มีปัญหาเรื่องของอาหารสัตว์ต่างๆมันแพงขึ้น ก็จะดูที่ว่าจะทำได้ยังไงนะตรงนี้มัน คือถ้าเราพูดว่าไอ้นี่มันแพงนู่นมันแพงก็ต้องไปดูสาเหตุมันแพงมาจากตรงไหนแล้วเราจะแก้ปัญหาตรงนั้นได้อย่างไรนะวันนี้ก็ หลายอย่างก็ขออย่างเดียวอ่ะก็ขออย่าเพิ่งฉวยโอกาสอะไรกับตอนนี้มากนักเลยนะผมเข้าใจ อะไรที่ดูแลได้ก็จะดูแลให้นะอะไรที่เป็นเรื่องของกลไกตลาดก็อีกเรื่องหนึ่งใช่ไหม รัฐบาลก็พยายามที่จะหามาตรการเข้าไปดูแลช่วยเหลือให้ได้ทุกอันนั่นแหละนะหลายอย่างก็เดือดร้อนกันไปหมดอ่ะ นั่นสิ่งสำคัญที่สุดคือความเข้าใจและความร่วมมือกันวันนี้ก็เขาก็ขอร้องมาจากภาคเอกชนด้วยอะไรด้วยใช่ไหม หลายอย่างผมเป็นห่วงเรื่องราคาสินค้าที่มันจะแพงขึ้นนั่นแหละคือผลกระทบที่จะได้ในขณะนี้ ถึงแม้ว่าจะไม่มีสถานการณ์ที่รัสเซียยูเครนก็ตามนะเพราะฉะนั้นก็ต้องขอความร่วมมือจากทุกคนนะ
มีแนวทางตรึงเบนซินบ้างไหมคะ เพราะว่าจะมี
เขาหารืออยู่แล้วผมสั่งการไปแล้วล่ะนะ คือวันนี้ก็ต้องดูที่ว่าที่ผ่านมาก็พยายามเสนอให้รัฐบาลลดโน่นลดนี่ลดภาษีสรรพสามิตวันนี้ ก็บอกอีกแล้วแล้วก็เสร็จแล้วพอมาตรงนี้ก็บอกว่าแล้ว ในเมื่อไม่มีภาษาสรรพสามิตแล้วรัฐบาลจะทำยังไงเอ้า คือผมก็ทำมาตลอดนะ ลดนี่ก่อนแล้วมาลดนี่ลดนี่ลดนี่เอารายได้เสียก็ต้องยอมมาเสียตรงนี้แต่สำคัญว่าวันหน้าเนี่ยแล้วทุกคนก็บอกว่าเออแล้วเสียแล้วจะทำไงเออจะทำยังไงอ่ะ ก็ลดไปแล้วอ่ะก็ลดไปเพื่อความเดือดร้อนของประชาชนไม่ใช่หรือ วันนี้ก็กำลังให้ทบทวนดูแต่ที่ในส่วนของภาคเบนซินเนี่ยจะทำยังไง นะอาจจะเป็นกลุ่มเป็นอาชีพเป็นต่างๆได้หรือไม่ถ้าทั้งหมดมันไปกันหมด มันก็พังกันหมดนั่นแหละนะรัฐบาลก็ไม่มีเงินที่จะไป subsidize อะไรได้หมดอยู่แล้ว นะเห็นใจกันบ้างสิอย่าย้อนแย้งกันนักเลยนะเสนอข่าวกัน นะวันนี้ขอมาอย่างนี้วันพรุ่งนี้ไอ้ที่ทำไปแล้วอ้าวกลับมาเล่นรัฐบาลตรงนี้อีก เพื่ออะไรอ่ะมันได้ประโยชน์อะไรไม่เห็นได้เลยเนาะ
ค่ะมันมีภาษีหลายตัวค่ะท่านนายกภาษีโฆษณาภาษีท้องที่อะไรเงี้ย
ก็ข้อพิจารณาหมดแล้วนะ เขาพิจารณาหมดแล้วนะคณะทำงานเขามีอยู่ฝ่ายกฎหมายเขามีอยู่อะไรทำได้เขาก็ทำ นะเราไม่ได้ เรารู้รายละเอียดเขาบ้างไหมแล้วก็ใครเขาทำอะไรกันบ้างอ่ะถ้าเราพูดเฉพาะหลักการมันได้หมดอ่ะใครจะพูดอะไรก็พูดได้ถ้ามันทำได้ก็ทำให้หมดอ่ะ นะรัฐบาลมาแก้ปัญหาไม่ใช่เหรอ อุปสรรคต่างๆเยอะแยะหมดก็ต้องแก้ปัญหาไปให้ได้ มันไม่มีหรอกไม่มีประเทศไหนไม่มีปัญหาแล้วก็มีทุกประเทศนั่นแหละ
ท่านนายกคะมีข้อเรียกร้องจากพื้นที่ที่มีเกิดปัญหาอุทกภัยขณะนี้
ก็ร้องมาที่นี่สำนักนายกสิ ถ้าร้องมาทางสื่อเนี่ยผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตรงไหนยังไงถ้าสื่อถามผมก็จะตอบไงเหมือนกันนะเพราะในพื้นที่ก็มีศูนย์ในการบูรณาการอยู่แล้วพลเรือนตำรวจทหารปภกระทรวงมหาดไทย ก็ลงพื้นที่ไปหมดแล้วอ่ะ ก็ไปร้องที่โน่นสิ ว่าใครยังไม่ได้อะไรใครไม่รับการช่วยเหลือนี่ผมก็รับรายงานทุกวัน นะรายงานเข้าผมทุกวันนะ ว่าใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรทุกเรื่องอ่ะ แต่ผมว่าผมศึกษาละเอียดมากผมควรนะให้มีการรายงานโดยตรงมาที่ผมด้วย ว่าช่วยเหลือยังไง น้ำท่วมตรงไหนมันเพิ่มระดับลดระดับ การดูแลต่างมันก็ต้องค่อยๆแก้ไปเรื่องบ้านเรือนซ่อมเติมก็ว่ากันอีกทีเยียวยาใช่ไหมล่ะ เออ ถ้าร้องทุกคนร้องตามสื่อกันหมดผมก็ตามแก้ไม่ไหวหรอกนะไปเข้าช่องทาง นะ ถ้าสื่อรู้ว่ามีใครยังไม่ได้รับอะไรการแก้ไข ไปเลยเนี่ยศูนย์ดำรงธรรมเดี๋ยวไปบอกเลย นะปลัดนายกเขารอรับเรื่องอยู่ โอเคนะจ๊ะ
ท่านค่ะล่าสุดร้อยเอกธรรมนัสบอกว่าไม่รับตำแหน่งครม.ท่านยังไงบ้างคะคือไม่มีปรับครม.แล้วท่านประกาศแล้ว
ใครจะปรับ ใครปรับวะ ไม่ปรับเลย
สบายใจไหมคะร้อยเอกธรรมนัสประกาศแบบนี้ค่ะ